กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ IceLos Gamer วันนี้ผมมาตะลุยเซิร์ฟ The Hunger Game นะฮะมากับแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับ เขาก็ส่งเฟซเขาคุยในอันนี้ไม่ได้เขาตกอังกฤษ <laughs> ก็เสียงเฟซก็เขาทักมานะ โอเค เดี๋ยว นะครับ โอ้โหเขาลงไปข้างล่างครับ เฮ้ย ลงไปไม่ทันละ ขึ้นดีกว่า เร็วขึ้นมาขึ้นมาที ทีเอ ใช้ทางลัดได้เยี่ยมมาก มันขึ้นเร็ว โอ้โห มันขึ้นเร็วมาก เฮ้ย ของเราด้วย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย ฮ่าเรียกเขามานะฮะ โอ้ ใครโทรมาครับอ๋อแฟนผมนั่นเอง ฮัลโหลครับ เอิ่ม ไอ เอิ่ม ขออนุญาต ฟ้ารอคลิปอยู่ โอ้ไอ้ไอ้แม่งตกอังกฤษหามากเลย ไอ้ไก่อ่อน เฮ้ย รอกูด้วยไอ้สัส ก็หยาบหยาบไม่นิดนะตอนเนี้ย ก็ขอไปนะครับ ก็ไม่สบายอยู่ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดูคลิปหน่อย โอ้โห เจอคนโหดกลางทาง จะไหวไหมเนี่ย อืม มาสองกูเลยอ่ะ อุ๊ย ก็ขออภัยนะครับแฟนผมโทรมา โหลฟ้า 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 เออแฟนผมไม่ได้ยินนะฮะ โหล อื้อหือสายโหดนะฮะ นะฮะ ขึ้นมาเลยโอ้ตก ก็ไปกันนะฮะ นะฮะ นะฮะเออ นะฮะ นะฮะ นะฮะเออ มันไปไหนล่ะ ไปกันนะฮะ ดาบไดมอนด์สองอันนะฮะ รวยแหล่เลยครับนะฮะ แฮะอยู่ได้ฮะ อะไรครับใครส่งมาครับ แป๊บนึงนะฮะอะไรทำไมอ่ะ ก็ขออภัยนะครับที่มีการคุยแชทบ้างนะฮะแต่ก็คนเมื่อกี้แฟนผม มีคนมามีคนมามีคนมา เฮ้ย ไอ้เกียน ช่วยกูด้วย นี่แตกแล้ว พวกเราสายโซ่นะฮะ เราไม่รู้จะทำไงตอนนี้นะฮะแต่ตอนนี้ สายโหดนะฮะสายโหด เฮ้ยไฟ เฮียกูงงเลย ไปไปต่อไปต่อพอเราไปต่อฮะ นะฮะ ไปต่อนะฮะ อยู่ที่นี้ละลุ่ง อยู่ละลุ่งอยู่ละลุ่ง โอ้โหเป้าขาด แหวกด่างแนวเดว แหวแดวแดดา เฮ้ยดาบทองไอ้ห่ากูไม่มี เชือบ เชือบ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  แหวกด่างแนวด่างแดกแดวแดกแดวแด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 วด่าง เก็บน้ำ ไอ้เหี้ย กูอยาก Let it go Let it go นะคะตรงยาวเลยครับ ก็ตามเพื่อนซุปเปอร์ไซยาของเรา ขออภัยนะครับที่ ก็ขออภัยนะครับก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ
Creeper. Oh man. So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side.